สนับสนุนโดย คั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลจากสามแม่ครัว
เพียงหนึ่งวันนะครับคล้อยหลังครับหลังจากที่ประธานาธิบดีฟรองซัวโอลองนะครับของฝรั่งเศส ออกมาประกาศเลยนะครับว่าถึงเวลาแล้วที่ทางสหภาพยุโรปจะยกเลิกการคว่ำบาตรรัสเซียนะครับเพราะว่าการคว่ำบาตรรัสเซียเนี่ยทำให้เศรษฐกิจของรัสเซียเนี่ยเสียหายและก็มีผลกระทบต่อยุโรปโดยรวมด้วยไม่มีประโยชน์นะครับเขาบอกว่าถึงเวลาแล้วที่ทั้งสองฝ่ายนะครับน่าที่จะมานั่งคุยมานั่งเจรจากันแล้วก็วางกรอบระยะเวลาที่แน่ชัดนะครับสำหรับในการแก้ไขปัญหาวิกฤตยูเครนถ้าหากว่าตกลงกันได้แล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับสหภาพยุโรปนะครับที่จะยังคงที่จะบอยคอตหรือว่าคว่ำบาตรรัสเซียอีกต่อไปเพราะว่าผลเสียก็ตกอยู่กับทั้งสองฝ่ายเพราะว่าการค้าปีหนึ่งๆนะครับระหว่างสหภาพยุโรปกับรัสเซียมีมูลค่าสูงถึง สี่แสน กว่าล้านเหรียญเศรษฐกิจของยุโรปก็ไม่ดีอยู่แล้วเศรษฐกิจของรัสเซียก็ไม่ดียิ่งคว่ำบาตรกันก็ยิ่งทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยเสียหาย นายฟรองซัวมิตรลองมีโอกาสที่จะโทรศัพท์พูดคุยกับวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีของรัสเซียอยู่หลายครั้งนะครับในหลายโอกาสนะครับแล้วก็เขาก็ได้รับข่าวสารจากท่าทีของทางด้านรัสเซียว่ารัสเซียก็พร้อมนะครับที่จะเจรจาแล้วก็ให้โอกาสยูเครนนะครับโดยที่ทางรัสเซียเนี่ยต้องการให้อย่างน้อยยูเครนเนี่ยเป็นรัฐกันชนระหว่างตะวันตกแล้วก็ ประเทศรัสเซียเองแล้วก็รัสเซียจะไม่ยอมเป็นอันขาดนะครับที่จะให้ยูเครนเนี่ยไปเป็นส่วนหนึ่งของเนโตเนโตคือพันธมิตรทางด้านทหารนะครับแล้วก็ภูมิศาสตร์แล้วเนี่ยทางด้านภูมิศาสตร์แล้วประเทศยูเครนอยู่ใกล้ชิดนะครับมีชายแดนติดกับรัสเซียพอดีเพราะฉะนั้นเองรัสเซียก็รู้สึกไม่สบายใจนะครับที่จะให้ยูเครนเนี่ยกลายเป็นส่วนหนึ่งของเนโตซึ่งจะมีผลกระทบต่อทางด้านทหารหรือว่าทางความมั่นคงนะครับต่อประเทศรัสเซีย เพราะที่ผ่านมาเนี่ยฝรั่งเศสมีค่อนข้างที่จะอยู่ในจุดค่อนข้างที่จะลำบากนะครับเมื่อ ดูเปรียบเทียบกับประเทศต่างๆในสหภาพยุโรปเพราะว่าก่อนหน้านี้ทางฝรั่งเศสก็ถูก ศาลสูงนะครับของทางด้านสหรัฐอเมริกาสั่งปรับนะครับ บี เอ็น พี Paribas Bank ถึงประมาณ เก้าพัน กว่าล้านเหรียญโดยข้อกล่าวหาว่าแบงก์ของฝรั่งเศสเนี่ยทำการปล่อยกู้หรือว่าทำธุรกรรมกับประเทศที่สหรัฐอเมริกา sanction อยู่โดยเฉพาะยิ่งอิหร่านหรือว่า คิวบาหลังจากนั้นก็มีข่าวว่าคริสนายคริสตอฟเดอมาจรีซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ Total หลังจากที่เข้าไปในเจรจาเรื่องการลงทุนร่วมนะครับทางกิจการทางด้านน้ำมันพลังงานกับทางด้านรัสเซียขากลับออกมาบินเครื่องบินออกมาเนี่ยปรากฏว่าเจออุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตไปทางสหรัฐอเมริกาก็กดดันฝรั่งเศสนะครับไม่ให้ส่ง เรือมิทรัลซึ่งเป็นเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์สองลำซึ่งทางรัสเซียเนี่ยสั่งให้รัฐสั่งให้ฝรั่งเศสต่อสองลำมีมูลค่าประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าล้านยูโร ทางสหรัฐอเมริกากดดันไม่ให้ฝรั่งเศสส่งมอบฝรั่งเศสก็ยึกยื้อมาตลอด ล่าสุดมานี้นะครับหลังจากวัน ที่นายฟรังซัวมิตรลองนะครับซึ่งเป็นวันที่หกมกราคมเนี่ยประกาศว่าถึงเวลาที่สหภาพยุโรปควรที่จะยกเลิกการคว่ำบาตรรัสเซียปรากฏว่าเกิดโศกนาฏกรรมนะครับกลางกรุงปารีสเลยโดยที่มีผู้ก่อการร้ายนะครับสามคนเชื่อได้ว่าฝักใฝ่ทางด้านกลุ่มไอซิสซึ่งเป็นกลุ่มผู้ก่อการร้ายนะครับในตะวันออกกลางแต่ว่ามาปฏิบัติการกลางกรุงปารีสนะครับมีการใช้ปืนอาวุธร้ายบุกเข้าไปในสำนักข่าวของฝรั่งเศสชื่อว่าชาลีเอบโดซึ่งเป็นนิตยสารซึ่งเขียนเกี่ยวกับล้อเลียนนะครับแล้วก็เข้าไปสังหารผู้คนนะครับทำให้มีคนตายสิบสองคนแล้วก็บาดเจ็บนับสิบมีอีกหลายคนขณะนี้อยู่ในอาการโคม่า ที่น่าสังเกตก็คือว่ามีนักข่าวตายแปดคนนะครับแล้วก็มีตำรวจตายไปสองคนถือว่าเป็นการก่อการร้ายซึ่งค่อนข้างที่จะรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศฝรั่งเศสที่เจอมา ทางฝรั่งเศสขณะนี้นี่ ได้ข่าวว่าจับผู้ร้ายไปได้แล้วหนึ่งคนนะครับเข้ามามอบตัวแต่โดยดีแต่อีกสองคนเนี่ยกำลังหนีอยู่ ประเด็นนี้ก็คือทำให้ฝรั่งเศสค่อนข้างที่จะคิดหนักแล้วนะครับ เกรงกันว่าถ้าหากว่าไม่มีการดูแลเรื่องนี้ให้ดีๆนะครับอาจจะเป็นจุดปะทุนะครับแล้วก็ประกายทำให้เกิดแรงกระเพื่อมนะครับในภูมิรัฐศาสตร์การเมืองในภูมิภาคของยุโรปและก็ตะวันออกกลาง ไม่มีใครคาดคิดเลยนะครับว่าผู้ก่อการร้ายเนี่ยจะออกมานะครับแล้วก็กระทำการซึ่งค่อนข้าง ที่จะท้าทายถึงขนาดนี้ทำให้ผู้นำของทั้งอังกฤษนะครับแล้วก็สหรัฐอเมริการวมทั้งปูตินผู้นำทั่วโลกเนี่ยออกมาส่งสารนะครับแสดงความเสียใจกับผู้นำของฝรั่งเศส ผู้นำของฝรั่งเศสนายฟรองซัวมิตรองนะครับก็ออกมานะครับพูดกับประชาชนว่า ชาวฝรั่งเศสนะครับก็ยังคง มีเอกภาพอยู่ก็จะไม่ไปไหนแล้วก็จะไม่ยอมแพ้ต่อการก่อการร้ายครั้งนี้แต่ทีนี้เราถ้าเกิดเราไล่ลำดับเหตุการณ์นะครับก็จะเห็นว่าทางฝ่ายฝรั่งเศสเนี่ยติดอยู่เหมือนกับว่าติดอยู่ในร่างแหนะครับของความชุลมุนวุ่นวายของสถานการณ์อย่างที่ผมบอกนะครับเริ่มต้นจากการที่ฝรั่งเศสเนี่ยแสดงทีท่านะครับที่ ไม่เห็นด้วยกับทางด้านโลกตะวันตกนะครับในการที่จะมา sanction กับทางด้านรัสเซียฝรั่งเศสเนี่ยต้องการที่จะมีสัมพันธ์ที่ดีกับทางด้านรัสเซียนะครับในขณะที่ ความสัมพันธ์นะครับระหว่างสหรัฐอเมริกาอังกฤษนะครับกับรัสเซียเนี่ยอยู่ในช่วงที่เรียกว่าตกต่ำที่สุดฝรั่งเศสต้องการที่จะขายเรือรบกับรัสเซียแต่ก็ถูกบล็อกนะครับแบงก์ของฝรั่งเศสซึ่งเป็นแบงก์ที่สำคัญนะครับ บี เอ็น พี Paribas เนี่ยถูกปรับไป เก้าพัน กว่าล้านเหรียญแล้วก็ ซี อี โอ ของ Total ซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับทางด้านน้ำมันพลังงานของฝรั่งเศสก็ถูกฆ่า นายฟรังซัวโอลองออกมาแสดงทีท่าว่าควรจะยกเลิกการคว่ำบาตรรัสเซียได้แล้วเพื่อให้ ยุโรปกับรัสเซียกลับมาสู่ในความสงบสุขแต่กลับโดนเล่นนะครับโดยการก่อการร้ายนะครับกลางกรุงปารีสซึ่งเหมือนกับว่ามีใครบางคนนะครับต้องการที่จะทำลายความพยายามนะครับในการที่จะฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างสหภาพยุโรปกับรัสเซียและใครคนนั้นเป็นใครไอ้โม่งนั้นเป็นใคร คงไม่นานนะครับเราคงก็จะรู้ครับสำหรับวันนี้รายการ Thanong Report เวลาหมดพอดีนะครับพบผมในทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทาง Now สองสิบหก ครับ